สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ของสหรัฐอเมริกาครับรายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อบอกว่าแนวคิดการระเบิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมเกิดขึ้นจากกลุ่มเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงและนักธุรกิจยูเครนกลุ่มหนึ่งในขณะที่พวกเขารวมตัวกันในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่กี่เดือนหลังจากที่เกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนปะทุขึ้นโดยผู้วางแผนเชื่อว่าการกระทำดังกล่าวจะทำให้รายได้จากพลังงานของรัสเซียนั้นลดลงและทำให้สหภาพยุโรปพึ่งพารัสเซียน้อยลงอีกด้วยแหล่งข่าวระบุด้วยว่าปฏิบัติการของยูเครนคือการเช่าเรือยอชต์ขนาดเล็กที่ชื่อว่าอันโดรเมดาพร้อมด้วยลูกเรือหกคนที่รวมถึงนักดำน้ำพลเรือนที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วโดยทั้งหมดจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เพียง สามแสน ดอลลาร์เท่านั้นทั้งนี้ตามในแผนพวกเขาจะสร้างภาพลวงตาว่าเป็นการล่องเรือแบบเป็นกันเองซึ่งนักธุรกิจชาวยูเครนและคนอื่นๆจะต้องเป็นผู้ให้ทุนสนับสนุนการระเบิดในครั้งนี้โดยข้อตกลงทั้งหมดทำขึ้นด้วยวาจาเพื่อไม่ให้ทิ้งหลักฐานในรูปแบบของเอกสาร ขณะที่ในตอนแรกประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้อนุมัติการโจมตีดังกล่าวด้วยแต่ต่อมาเมื่อ ซี ไอ เอ ทราบถึงแผนการนี้ก็ได้ขอให้เซเลนสกี้นั้นยกเลิกเซเลนสกี้ก็สั่งยกเลิกปฏิบัติการดังกล่าวอย่างไรก็ดีทางด้านนายพลวาเลรีซาลุสนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนในขณะนั้นได้เพิกเฉยต่อคำสั่งยกเลิกนี้และเดินหน้าโจมตีต่อไปโดยซาลุสนีได้บอกกับเซเลนสกี้ว่าเมื่อส่งทีมก่อวินาศกรรมไปแล้วทีมก่อวินาศกรรมจะถูกตัดขาดการติดต่อและไม่สามารถถอนกำลังออกมาได้ทั้งนี้หลังจากทราบว่าถูกพาดพิงด้วยข้อกล่าวหาดังกล่าวซาลุสนีซึ่งปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตยูเครนประจำอังกฤษนั้นก็ได้ปฏิเสธรายงานดังกล่าวพร้อมโต้กลับว่านี่เป็นเพียงการยั่วยุเท่านั้นทั้งนี้นอกจากรายงานจาก Wall Street Journal แล้วออกัส ฮันนิงอดีตผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางของเยอรมนีก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับทางดีเวลหนังสือพิมพ์ของเยอรมนีว่าผลการสอบสวนพบว่าทีมยูเครนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติการในครั้งนี้อย่างไรก็ดีการก่อวินาศกรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากภาคพื้นดินเท่านั้นและเมื่อพิจารณาจากแผนที่เกิดเหตุก็เห็นได้ว่าหน่วยข่าวกรองของโปแลนด์น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนอกจากนี้ตนคิดว่าอาจมีข้อตกลงเกิดขึ้นระหว่างเซเลนสกี้และประธานาธิบดีอันเชดูดาของโปแลนด์ด้วยเช่นเดียวกันการตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นในระดับการเมืองที่จัดได้ว่าสูงสุดทีเดียว ฮันนิงระบุต่อว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้จัดได้ว่าเป็นการก่อการร้ายของรัฐที่โปแลนด์ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการสอบสวนและการที่ผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งเดินทางออกจากประเทศก็เป็นข้อบ่งชี้อย่างชัดเจนถึงการมีส่วนเกี่ยวข้องของทางการโปแลนด์ในการก่อวินาศกรรมครั้งนี้อีกด้วยเพราะนี่ไม่น่าจะใช่ความคิดที่เริ่มจากครูสอนดำน้ำอย่างแน่นอนหน่วยข่าวทหารของโปแลนด์และยูเครนน่าจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องดังกล่าวสำหรับท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม วันและนอร์ดสตรีม ทู ได้รับความเสียหายจากการระเบิดหลายครั้งในเดือนกันยายนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ระเบิดดังกล่าวทำลายท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมไป สามใน สี่ ส่วน ต้นปีต่อมาซิมวอเฮิร์สนะครับนักข่าวชาวสหรัฐที่ได้รับรางวัลพูลิเซอร์ก็ได้ออกมารายงานว่านักประดาน้ำของกองทัพเรือสหรัฐได้วางวัตถุระเบิดบนท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมโดยอ้างว่าเป็นการซ้อมรบของนาโต้และจุดชนวนระเบิดทำให้เป็นไปตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ยังได้ตำหนิสหรัฐว่าสหรัฐเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการขัดขวางการส่งก๊าซของรัสเซียไปยังสหภาพยุโรปและล่าสุดนั้นเยอรมนีก็ได้ออกหมายจับนักดำน้ำชาวยูเครนที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์ดังกล่าวอีกด้วยซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการติดตามตัวนะครับในขณะที่ยูเครนครับล่าสุดนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับทางการยูเครนนั้นออกมาปฏิเสธว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความเหลวไหลนะครับตอบโต้รายงานสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกาที่บ่งชี้ว่าพวกเขามีส่วนร่วมในการก่อวินาศกรรมในครั้งนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อนะครับกับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นณขณะนี้เริ่มมีการดำเนินการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วครับ